ครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด ของเดือนเมษา ช่วงเช้าๆวันนี้ทีมงานของเราก็ได้เดินทางมาพรมแดน ช่องจอมตอนนี้เรากำลังจะมาถ่ายทำ ในการท่องเที่ยวนะเพราะว่า เป็นการหยุดสงกรานต์หลายวันวันนี้เราก็เดินทางมาในพรมแดนช่องจอมเดี๋ยวตาม เพจข่าว Kon Surin Tamdee นะครับตอนนี้รถก็กำลังจะติดนะครับ ติดเพราะว่าจะต้องปั๊มนะปั๊ม การเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับพี่น้องชาวกัมพูชาเพื่อที่จะมาทำ ภารกิจนะไม่ว่าจะมาหาหมอนะส่วนใหญ่จะมาหาหมอกันนะครับตอนนี้ รถก็ติดเป็นช่วงยาวนะครับเพราะว่า มันเป็นวันทำการนะวันนี้วันที่สิบเจ็ดวันทำการของวันพุธนะครับเดือนเมษา วันนี้ Kon Surin Tamdee นะครับช่วงเช้าๆเราก็ได้มาถ่ายทำนะครับ ตอนนี้ในระหว่างพรมแดนตอนนี้รถพี่น้องชาวกัมพูชานะรถส่วนตัวที่จะ มา พาคนไข้มาหาหมอหรืออาจจะมาทำ ธุรกิจอย่างอื่นนะครับเราก็ไปทราบได้นะครับตอนนี้ก็เป็นการติด ที่ยาวนะในการ การเดินทางสัญจรนะวันนี้วันราชการของไทยนะครับ ก็ในระหว่างพรมแดนช่องจอมของเราก็นะรถก็รอต่อคิวที่จะเดินทางเข้าไทยนะครับ เดินทางเข้าไทยเพราะว่ามันเป็นเทศกาลนะช่วงสงกรานต์ก็หยุดยาวไปหน่อยนะหยุดยาว วันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำช่วงเช้าๆนะครับช่วงเช้าๆนะครับ ในระหว่างพรมแดนนะพรมแดนช่องจอมของเรานะ ตอนนี้ก็ ยานพาหนะต่างๆก็ยังติดติดขัดอยู่เพราะว่าจะต้อง เป็นการ อ่าปั๊มนะปั๊มเข้าประเทศนะเข้าประเทศไทยนะ มีทั้งรถไทยทั้งรถกัมพูชานะ รถไปขนสินค้านะรถมะม่วง มะม่วงตอนนี้ก็ ยังติดขัดการจราจรอยู่นะ ติดขัดกันยาวในช่วงเช้าๆนะเช้าของ พุธที่สิบเจ็ดนะครับพุธที่สิบเจ็ดนะ ตอนนี้เราก็ไปยืนอยู่ในระหว่าง สุดเขตประเทศไทยครับด้านนู้นสุดเขตประเทศกัมพูชาก็อยู่ด้านนี้นะ ตอนนี้รถก็ติดนะครับติดกันยาวเพราะหยุด วันหยุดยาวนะครับหยุดยาว นะครับหยุดยาว ตอนนี้พี่น้องนะที่จะเข้ามาทำงานก็พยายาม กำลังจะ ยื่นหนังสือการเดินทางนะพี่น้องที่มาทำงานอยู่ที่ฝั่งไทยนะครับก็ ทยอยเข้ามานะเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวครับหยุดยาวเพราะว่าพี่น้องก็กลับบ้านกลับช่องนะพี่น้องกัมพูชาของเรา พุธก็เป็นวันทำการ ทำการเสร็จแล้วพี่น้องก็จะเดินทางเข้าไทยนะครับ ตอนนี้รถก็ติดยาวนะ เพราะรอตรวจเอกสารในการเดินทางมีทั้งรถไทยรถกัมพูชานะครับ ทำเป็นสายยาวนะครับ
พี่น้องที่เดิน
ด้านนี้ก็เป็นสุดเขตประเทศไทยนะครับสุดเขตประเทศไทยของช่องจอมเรา
พี่น้องกำลังเดินเข้ามา
ตอนนี้พี่น้องนะ พี่น้องกำลังเดินทางนะเข้าสู่ไทยนะที่เป็นวันหยุดยาวนะครับวันหยุดยาวนะ หยุดยาวทีนี้ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันทำการ อ่าเป็นวันทำการก็พี่น้องก็หลั่งไหลนะครับ กลับเข้าสู่ไทยนะครับเพื่อที่จะ
ไปทำงานทำงาน
ไปใช้แรงงานนะครับใช้แรงงานเพราะว่าก็ต้อง ตรวจเอกสารต่างๆนะก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ทางตม ของสุรินทร์เราก็ อำนวยความสะดวกให้พี่น้องนะครับไม่ว่าแต่ไทยไม่ว่าแต่กัมพูชานะครับที่จะเดินทางเข้าฝั่งไทยตอนนี้ก็หลั่งไหลกันนะครับวันนี้ นะวันพุธที่สิบเจ็ดนะครับพุธที่สิบเจ็ดของเดือนเมษายนนะครับเป็นวันทำการของประเทศไทยเรานะ ตอนนี้พี่น้องก็เดินทางกันนะ ก็จะ จะจะออกกันนิดหน่อยจะออกกันนิดหน่อยเพราะว่านะ มันเป็นช่องที่จะเข้าประเทศสู่ประเทศไทยนะครับก็ต้องทำให้ถูกระเบียบนะ ถูกระเบียบในระเบียบของไทยเราฮะ <coughs> ก็จะใช้ นะครับเอกสารต่างๆไม่ว่าแต่ border pass นะไม่ว่าแต่พาสปอร์ตนะ ก็ จะ เข้าไปเพื่อที่จะปั๊มนะ ปั๊มเพื่อที่จะเข้าไทยนะครับเข้าสู่ไทยตอนนี้พี่น้องก็กำลังตรวจเอกสารต่างๆนะครับวันนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้มา ถ่ายทำในช่วงเช้าๆนะ เป็นวันทำการนะครับ ช่วงเช้าๆ เพราะว่า เราก็มีเจ้าหน้าที่ก็มีจำกัดนะครับพี่น้องนะครับ ที่กำลังเดินทางนะครับเข้าสู่ฝั่งไทยเรานะครับเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพนะอย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูในบริบทต่างๆนะครับบริบทต่างๆนะครับในระหว่างพี่น้องที่จะเดินทางเข้านะ ไม่ว่าจะยานพาหนะนะต่างๆ ก็ยังติดขัดอยู่นะติดขัด ก็ยาวนะยาวนะครับ ติดขัดติดฝั่งยาว ครับตอนนี้เราก็มาถ่ายทำช่วงเช้าๆนะ ช่วงเช้าๆเช้าวันที่สิบเจ็ดวันพุธนะวันพุธ ครับก็ อากาศช่วงนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะไม่ร้อนเท่าไหร่ ตอนนี้พี่น้องก็มาปั๊มอยู่ที่ขาเข้านะของ ตมนะตมนะครับกำลังเข้าแถวนะ เพื่อจะตรวจเอกสารนะครับเอกสาร ทางราชการนะครับตามระเบียบนะ ครับตอนนี้ก็รถขยะฮะขยะ ก็จะมาเก็บขยะนะครับเพราะว่าหยุดหลายวัน นะครับของอบตบ้านด่านนะ อ่าเป็นรถขยะของอบตบ้านด่านก็จะมาเก็บขยะนะครับเพราะเป็นวันหยุดหลายวันนะครับ เพื่อให้มีความสะอาด ในระหว่างพรมแดนเรื่องขยะมูลฝอยต่างๆนะครับ ก็ทางอบตบ้านด่านเราก็อำนวยความสะดวกนะเรื่องขยะนะ นะอบตก็ เอาใจใส่นะเรื่องขยะมูลฝอยต่างๆนะครับ ที่ใช้รถของอบตนะครับมาเก็บ ขยะมูลฝอยต่างๆนะครับ ตอนนี้พี่น้องก็เตรียมตัวที่จะเข้าสู่ประเทศไทยนะพี่น้องที่ไปใช้แรงงาน นะครับเพราะว่าหยุดหลายวัน นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งทางจุด ของตมของเรานะครับ จุดผ่านแดนนะครับ ของช่องจอมก็อยู่ตรงนี้ จุดผ่านแดนของช่องจอม ครับพี่น้องวันนี้ทีมงาน เพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาถ่ายทำพี่น้องช่วงเช้าๆนะครับ ที่พรมแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ของเราตอนนี้พี่น้องก็หลั่งไหลกำลังจะเข้าสู่ประเทศไทยพี่น้องที่หยุดหลายวันนะพี่น้องที่ไปใช้แรงงานนะครับใช้แรงงานอยู่ที่ฝั่งประเทศไทยก็เป็นการตรวจเอกสารต่างๆนะครับพอตรวจเสร็จก็ ถูกต้องก็ตมก็ให้เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยครับพี่น้องวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเช้าวันที่สิบเจ็ดวันพุธวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาถ่ายทำในการท่องเที่ยวในระหว่างพรมแดนช่องจอมเดี๋ยวโอกาสหน้าทีมงาน เพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราจะมาเก็บตกและถ่ายทำให้พี่น้องทั่วโลกได้ชม ได้ดูนะครับในการทำงานของทีมงานของเราพี่น้องครับอย่าลืมพิมพ์เข้าไปหน้าจอโทรศัพท์นะครับ คนสุรินทร์ทำดีพี่น้องใน YouTube และ Facebook เดี๋ยวโอกาสหน้าทีมงานคนสุรินทร์ทำดีจะมาถ่ายทำเก็บบรรยากาศดีๆอย่างนี้ให้พี่น้องทั่วโลกได้ชมครับขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เก็บช่องนะช่อง เก็บคนเดินเข้าไป
รถก็ ทยอยเข้ามาครับทั้งจากฝั่งนู้นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับพี่น้องกัมพูชาก็เข้ามา รอระหว่างที่ทำ เอกสารถูกต้องครับเพื่อที่จะเข้าสู่ประเทศไทยครับช่วงหลังจาก หยุดเทศกาลสงกรานต์นานๆครับ ก็ มีพี่น้องเดินทางเข้ามา เพื่อที่จะ ตอก border pass หรือว่าพาสปอร์ตครับเข้ามาทำงานกัน สังเกตว่ารถติดยาวเลยครับ ต้องผ่านพรมแดน ศุลกากรนะครับ ที่เดินไปแล้วก็มีครับที่ไปทางนู้น ครับวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หลังเทศกาลสงกรานต์ครับ นี่ก็ การท่องเที่ยวกลับมาคึกคักคือเก่าแล้วครับหลังจากที่หยุดกันยาวๆนะครับ ตอนนี้ ก็พี่น้องก็ทยอยเข้ามาครับ ครับนี่ก็ชายแดน ถาวรช่องจอมครับ มีพี่น้องประชาชน ทั้งสองประเทศครับก็เดินทางมาแลกเปลี่ยน จับจ่ายใช้สอยครับแลกเปลี่ยนสินคงสินค้าครับสินค้าทุกอย่าง ครับ ครับก็ถือว่าหลังจากที่หยุด เทศกาลสงกรานต์ยาวๆ ครับวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีครับมีโอกาสได้มา บรรยากาศ ตอนเช้าๆครับมาถ่ายทำหลังช่วงสงกรานต์ครับ ครับไปเจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ